สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวและบ้านสบู่ช่อผกาทำสบู่ง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสบู่น้ำมันกวนร้อนค่ะ สูตรสบู่ล้างหน้าอะโวคาโดนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทำแบบกวนเย็นไปแล้วนะคะ คลิปที่ผ่านมานี่เลย ใครได้ดูแล้วบ้างคะจำได้หรือเปล่านะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำแบบวิธีกวนร้อนนะคะ นั่นก็คือใช้หม้อตุ๋นค่ะ แล้วก็เครื่องปั่นมือถือช่วยนะคะ เจ้า stick blender นั่นเองนะคะ ใครที่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำสบู่ล้างหน้าสูตรอะโวคาโดนะคะ แบบกวนเย็นเนี่ยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าตอนแกะออกจากโมเนี่ย มันจะแกะออกยากนิดนึงนะคะ ดังนั้นคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเพิ่มตัวที่ทำให้สบู่เนี่ยนะคะ เซตตัวแข็งขึ้นนะคะ นั่นก็คือไข่ผึ้งธรรมชาตินั่นเองค่ะ นี่นี่เลยเห็นชัดไหมคะ นี่นะคะ หอมมากๆเลยนะคะ จะใส่ไปหนึ่งก้อนนะคะ เพิ่มให้สบู่ของเราเนี่ยละลายช้าลงแล้วก็ก้อนแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับสูตรนะคะ สูตรก็คือเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับคลิปสบู่ล้างหน้าอะโวคาโดแบบกวนเย็นคราวที่แล้วเลยนะคะ เรามาทวนสูตรกันเลยนะคะ ในส่วนของน้ำด่างนะคะ น้ำด่างก็คือน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า สองร้อยเก้าสิบหก กรัมนะคะ โซดาไฟนะคะ หนึ่งร้อยสิบสอง กรัมนะคะ ส่วนของน้ำมันนะคะก็จะมี น้ำมันบัวนะคะ สามร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ น้ำมันอะโวคาโดนะคะ สองร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ โกโก้บัตเตอร์นะคะ แปดสิบ กรัมนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม สุดท้ายนะคะ ที่สำคัญเลยนี่เลยนะคะ Bee Wax นะคะ ไข่ผึ้งธรรมชาติจากดอกลำไยนะคะ นี่คั้นกันสดๆเลยนะคะ จากบ้านสบู่โชกะ เราจะมาใส่ไปหนึ่งก้อนนะคะ หนึ่งก้อนนี้ก็จะประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มความแข็งให้กับเนื้อสบู่นะคะ แล้วก็สบู่เนี่ยก็จะได้ละลายช้าลงนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมผสมน้ำด่างนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะไปทำข้างนอกบ้านนะคะ เพราะว่าถ้าทำในบ้านเนี่ยเราจะสำลักไอระเหยของโซดาไฟนั่นเองนะคะ มันจะแสบจมูกเนาะ ดังนั้นขั้นตอนนี้เราจะไปทำข้างนอกบ้านค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องเตรียมน้ำด่างนะคะ น้ำด่างก็จะประกอบด้วยน้ำเปล่านะคะ และโซดาไฟนะคะ น้ำเปล่านะคะ เราจะสามารถใช้น้ำถังน้ำลังก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุนะคะ ส่วนโซดาไฟนะคะ ก็จะเป็นโซดาไฟเกล็ดแบบนี้นะคะ ของบ้านสบู่ช่อผกานะคะสำหรับทำสบู่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือชั่งน้ำเปล่านะคะ เอาโถนะคะ วางบนเครื่องชั่งแล้วก็เปิดเลยค่ะ เป็นศูนย์แล้วนะคะ เตรียมน้ำเปล่านะคะ สูตรนี้เราจะใช้น้ำเปล่า สองร้อยเก้าสิบหก กรัมนะคะ ก็เทลงไปเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ สองร้อยเก้าสิบหก กรัมนะคะ ต่อไปชั่งโซดาไฟนะคะ อ้อ ลืมบอกไปนะคะ ขั้นตอนการเตรียมน้ำด่างนี่นะคะ ให้เราใส่ถุงมือใส่แมส ใส่แว่นตาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่แค่ขั้นตอนเตรียมน้ำด่างนะคะ หมายถึงทุกๆขั้นตอนในการทำสบู่เลยนะคะ ต่อไปสูตรนี้จะใช้โซดาไฟ หนึ่งร้อยสิบสอง กรัมนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะทำนอกบ้านนะคะ เพราะว่าไอระเหยของโซดาไฟเนี่ยนะคะ มันจะฉุนจมูกนะคะ ก็แนะนำให้ทำในที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะคะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งร้อยสิบสอง กรัมนะคะ การเก็บรักษาโซดาไฟนะคะ เราก็จะมัดปากถุงเมื่อใช้แล้วนะคะ มัดปากถุงให้มิดชิดค่ะ เหมือนมัด <laughs> ถุงแกงเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเอาใส่ถุงพลาสติกอีกรอบนะคะ เพื่อไม่ให้โดนความชื้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเทโซดาไฟนะคะ ลงในน้ำเปล่านะคะ ค่อยๆเททีเดียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ ใช้ไม้พายนะคะ คน คนไปจนมันละลายให้หมดอะนะคะ จนไม่ได้ยินเสียงโซดาไฟนะคะ โอเค ละลายแล้วนะคะ เราก็จะตั้งวางทิ้งไว้ข้างนอกบ้านแบบนี้เลยนะคะ
ระหว่างที่เรารอให้น้ำด่างเย็นตัวลงเนี่ยนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำมันนะคะ ไว้ในหม้อแบบนี้เลยนะคะ มาดูเลยนะคะ ให้เรานะคะเตรียมในส่วนของน้ำมันทั้งหมดนะคะ ลงในหม้อตุ๋นใบนี้นะคะ แล้วก็เปิดไฟ ตุ๋นได้เลยนะคะ ในหม้อนี้นะคะก็จะมีน้ำมันบัวนะคะ สามร้อยยี่สิบ กรัม น้ำมันอะโวคาโด สองร้อยสี่สิบ กรัม โกโก้บัตเตอร์นะคะ ที่เห็นเป็นก้อนเนี่ยนะคะ แปดสิบ กรัม แล้วก็น้ำมันมะกอก หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ ตุ๋นนะคะ จนทุกอย่างนะคะละลาย นี่เลยที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ บีแว็กซ์ ธรรมชาตินะคะ เป็นก้อนแบบนี้นะคะ จำนวน ยี่สิบ กรัมนะคะ ก็คือ หนึ่ง ก้อนนะคะ ช่วยทำให้สบู่ของเราเนี่ยนะคะ ละลายช้าแล้วก็มีความแข็งนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ของในหม้อเนี่ยนะคะ จะละลายทั้งหมดนะคะ เมื่ออุณหภูมิประมาณ แปดสิบ องศานะคะ เราจะมาเช็คดูนะคะ ว่าตอนนี้กี่องศา อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ องศานะคะ ปิดฝาไว้เลยนะคะ รอให้ทุกอย่างละลายนะคะ
ลองคนคนคนดูบ้างนะคะ ตอนนี้โกโก้บัตเตอร์ก็ละลายหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ บีแว็กซ์ นะคะ เหลือแต่ไข่ผึ้งค่ะ ลองมาเช็คอุณหภูมิดูนะคะ หกสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ถ้าประมาณ แปดสิบ ก็ละลายหมดนะคะ ใกล้แล้ว หรืออาจจะช่วยคนคนแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ บีแว็กซ์ ละลายได้เร็วขึ้นนะคะ ละลายหมดพอดีนะคะ อยู่ที่ แปดสิบสาม องศาค่ะ เดี๋ยวขอเบาไฟนิดนึงนะคะ โอเค เมื่อทุกอย่างในหม้อนะคะ ละลายหมดแล้วเนาะ เราก็จะไปนำน้ำด่างนะคะ ที่เราทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ นำเข้ามาเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ น้ำด่าง เราก็จะเทน้ำด่างเนี่ยนะคะ เทลงในหม้อตุ๋นได้เลยค่ะ โดยผ่านกระชอนแบบนี้นะคะ หมดเลย กวนเลยค่ะ กวนให้เข้ากันเลยนะคะ นำเครื่องปั่นนะคะ ปั่นได้เลย เราก็อาจจะกวนสลับเครื่องปั่นนะคะ สลับกับไม้พายใช้มือกวนแบบนี้เนี่ยนะคะ สำหรับหม้อตุ๋นนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้อีกรุ่นก็ได้นะคะ รุ่นที่โถแก้วของมันเป็นเซรามิกสีเนื้อเนื้อนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ทางด้านนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ หาซื้อได้ตามแมคโครก็มีนะคะ เครื่องประมาณ เจ็ดแปดร้อย เนาะ ถ้าใครที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็ใช้ตะกร้อกวนได้นะคะ เราจะปั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสบู่จะข้นหนืดนะคะ ข้นหนืดแบบไหนก็ดูในคลิปได้เลยค่ะ ตอนนี้สบู่ของเราอยู่ในขั้น Medium Trace นะคะ เราจะไม่ยกเครื่องปั่นขึ้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอากาศจะเข้าไปในเนื้อสบู่นะคะ เริ่มข้นหนืดนะคะ ข้นหนืดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ มีความหนืดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ลองแบบตักๆดูก็ได้ โอเค เราจะหยุดปั่นเท่านี้นะคะ ก็ใช้เวลาปั่นไปทั้งหมดประมาณ แปด นาทีนะคะ รู้สึกว่ามันจะปั่นก็ไม่ไม่หนืดไปกว่านี้แล้วอะค่ะ เนาะ แล้วก็จะหยุดปั่น โอเค ถอดส่วนประกอบกันหน่อย ปาดปาดปาดเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อก็จะเป็น ลักษณะนี้เนาะ เหนียวประมาณนี้นะคะ หนืดข้นประมาณนี้ อันนี้เรียกว่าขั้น heavy trace แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาปิดฝาหม้อตุ๋นนะคะ ปิดฝาหม้อตุ๋นนะคะ เดี๋ยวจะมาจับเวลากันว่าใช้เวลาตุ๋นประมาณกี่นาทีเนาะ ผ่านไปแป๊บเดียวนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ สบู่ก็เริ่มเดือดฟูแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เมื่อกี้แอบไปล้างภาชนะอุปกรณ์มานะคะ แป๊บเดียว เผลอไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆอย่าละทิ้งไว้นานนะคะ เผลอไม่ได้เลย เดือดฟูเลย นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าอุณหภูมิในนี้นะคะ ในหม้อนี้เท่าไหร่ ประมาณ เก้าสิบหก องศาค่ะ ว้าว น่าใช้เลย เดี๋ยวเราจะรอให้สบู่เนี่ยนะคะ สุกทั้งหม้อนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะ อีกประมาณ ห้า นาที เดี๋ยวเรากลับมาดูใหม่นะคะ ยังไม่ถึง ห้า นาทีเลยนะคะ สบู่นี่เริ่มเดือดฟูอีกรอบแล้วนะคะ ดูผ่านฝาปิดหม้อนะคะ เห็นไหมเอ่ย แอบเปิดให้ดูก็ได้ เห็นไหมคะ ฟูเลย ซูมไหม ลองซูมไหมคะ อ่า เออ ซูมดีกว่าเนาะ ชัดมาก นี่เลยนะคะ จะเห็นนะคะแบบนี่น้ำใสๆอะค่ะ เห็นไหมคะ มันคือกลีเซอรีนธรรมชาตินะคะ โอเคได้แล้วนะคะ โอ้โห เดือดฟูกันเลย ปิดไฟหม้อตุ๋นเลยนะคะ ปิดไฟหม้อตุ๋นเลย เดี๋ยวเราจะมารอให้สบู่เนี่ยนะคะ อุณหภูมิเย็นลงนะคะ จะได้ใส่น้ำหอมเนาะ วันนี้เราจะมาใช้น้ำหอมกลิ่นส้มนะคะ เพิ่มความสดชื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกลิ่นนะคะที่นิวชอบนะคะ ตัวนี้จะเป็น Essential Oil เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะยกหม้อตุ๋นลงกันหน่อยนะคะ ค่อยๆเนาะ ใช้ไม้พายคนนะคะ ช่วยให้อุณหภูมิเย็นลงนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะ หรือว่าจะกดเข้าร่วมกลุ่มใน Facebook นะคะ ช่องทาง Facebook เป็นกลุ่มนะคะ สามารถพิมพ์ search ได้ว่าบ้านสบู่ช่อผกานะคะ ก็จะเจอค่ะ เพจก็มีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ เนื้อเนียนสวยมากค่ะ สบู่ล้างหน้าสูตรอะโวคาโดนะคะ สามารถทำตามได้คลิปนี้จะเป็นวิธีกวนร้อนนะคะ ใช้หม้อตุ๋นเนาะ โดยเราจะเพิ่ม Bee Wax นะคะ หรือว่าไข่ผึ้งธรรมชาตินะคะ ลงไปหนึ่งก้อนก็ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ นี่เลย วิธีการกวนร้อนเนี่ยนะคะ จะสามารถทำให้สบู่เนี่ยเกิดปฏิกิริยาการเกิดสบู่นะคะ เสร็จสมบูรณ์นะคะ ได้อย่างรวดเร็วเนาะ ระหว่างที่รอให้สบู่เย็นตัวลงนะคะ เราก็จะมาเตรียมโมนไม้ไว้ข้างๆกันเลยค่ะ ไว้แถวๆนี้เลย ข้างบนนี้เลยนะคะ นี่บล็อกไม้นะคะ เพื่อนๆ คนไหนอยากได้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่บ้านสบู่ช่อผกานะคะ อุ๊ยแอบขายของอีกแล้วค่ะ อุดหนุนได้นะคะ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะ จะได้ขยันทำคลิป นะคะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถแชทเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดบ้านสบู่ช่อผกานะคะ ขึ้นไว้ตรงมุมนี้นะคะ มุมนี้ แอด PAKAsoap ไหนลองเช็คอุณหภูมิหน่อย เก้าสิบสอง องศานะคะ ร้อนมาก เห็นไหมคะ น้ำในสบู่เนี่ยนะคะ ก็เริ่มระเหยออกไปแล้วนะคะ ก็ทำให้สบู่เนี่ยมีลักษณะแห้งนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราอยากให้อุณหภูมิมันลดลงโดยที่สบู่ยังคนได้ง่ายๆนะคะ อาจจะใช้ฝาปิดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเนาะรอสักพักนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบหก องศานะคะ นี่ โอเค เอาละ ใส่น้ำหอมกันเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำหอมกลิ่นส้มค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำหอมกลิ่นส้มวันนี้เราใช้ปริมาณ สามสิบ กรัมค่ะ โอ้โห หอมสดชื่น นี่นะคะ คนให้เข้ากันเลย สีสวยเลยนะคะ เห็นไหมคะ สีครีมเนาะ สีธรรมชาติเลย ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าสบู่น้ำมันธรรมชาตินั่นเองนะคะ ใช้วิธีกวนร้อนนะคะ ใช้หม้อตุ๋นนะคะ โอ้ โอเค เตรียมโมนไม้ไว้ข้างๆเลยนะคะ คนให้แน่ใจนะคะว่าน้ำหอมกับสบู่เข้ากันนะคะ โอเค เราจะมาตักสบู่นะคะ ลงในโมนซิลิโคน นี่เลย อาจจะร้อนนะคะ เดี๋ยว ถนัดแบบนี้ ถ้ามันร้อนแล้วก็ ตักทีละช้อนก็ได้ นี่นะคะ ตักใส่โมนแบบนี้ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ในโมนเนี่ยนะคะ ประมาณสองวันนะคะ เดี๋ยวนิวกะไว้ก่อนเนาะ ประมาณสองวัน เดี๋ยวมาดูจริงๆอีกทีว่าจะเว้นไว้กี่วันนะคะ ได้สักเท่านี้ก็ หยุดไว้ก่อนเนาะ เราจะมากระแทกโมน ใช้ผ้ารองด้วยก็ได้นะคะ อุ้ย แบบนี้นะคะ ใครที่ทำแล้วนะคะ หรือว่าทำสูตรอื่นก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปเข้ามาอวดกันบ้างนะคะ ในกลุ่ม Facebook นะคะ บ้านสบู่ช่อผกาจะได้ไม่เงียบเหงานะคะ ในกลุ่มก็จะมีสมาชิกเยอะมากเลยนะคะ ใครมีปัญหาหรือว่าใครอยากอวดนะคะ ก็มาโพสต์ได้เลยนะคะ โพสต์ถามโพสต์อวดกันได้เลย เอ๊ะวันนี้เราจะทำหน้าสบู่ รูปทรงอะไรดี นูนๆหรือว่าแบนๆดี กระแทกโมนก็ได้เนาะ ให้สบู่มันเรียบๆก่อน เอาแบบ นูนนิดนึงก็พอเนาะ จะได้แบบให้ความรู้สึกแบบธรรมชาติ แฮนด์เมด อะไรแบบนี้ นะคะ นี่
คลิปยังไม่จบนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งข้ามผ่านนะคะ ฟังให้จบก่อนนะคะ สบู่ที่ได้นี้นะคะ เราจะทิ้งไว้ในโมนนี้นะคะ ประมาณ สอง วันนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าสบู่เนี่ยเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราถึงจะนำออกจากโมนไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอประมาณ สอง วันนะคะ แล้วกลับมาดูใหม่นะคะ
ครบ สอง วันแล้วนะคะ สบู่ของเรา ดึงออกจากโมนกันเลย นี่นะคะ ดึงออกทีละด้านนะคะ สูตรนี้ก็จะเอาออกง่ายนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราได้ใส่ตัว บีแว็กซ์ นะคะ หรือว่าไข่ผึ้งธรรมชาตินะคะ โอ้โห แกะง่ายเลย แบบนี้นะคะ ไล่ลมมัน ออกมาแล้ว นะคะ เป็นทรงสวยเลย เข้าสู่กระบวนการตัดสบู่เลยนะคะ ด้วยชุดตัดสบู่ของเรา นำสบู่วาง นี่เลยค่ะ สองจุดห้า เซนเนาะก็ กะกะเอาเนาะ ดันสบู่ชิดแบบนี้เลยนะคะ ชิดตรงนี้เลย หั่นเข้าไปเลยนี่นะคะ ใช้แบบนี้ ได้ยินเสียงตึกแล้วก็หยุดนะคะ หนึ่งก้อน จับตรงนี้นะคะ แล้วก็จับตรงนี้นะคะ นิวจะไม่จับที่ไม้นะคะ นิวจะชอบจับตรงนี้เนาะ เพราะว่า ไม่ถนัดนะคะ ชอบจับแบบนี้มากกว่า ถนัดแบบนี้ กลิ่นส้มนะคะ หอมมาก ก้อนหนึ่งก็จะหนักประมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมเนาะ ความสุขในการทำสบู่อย่างหนึ่งก็คือขั้นตอนการตัดสบู่เนี่ยแหละค่ะ มันสนุกดีนะคะ ได้ใช้เครื่องตัดสบู่แล้วก็ หั่นสบู่แบบเนี้ย คือว่าเราจะลุ้นทุกครั้งอะเนาะ แต่ละก้อน ว่าสบู่จะออกมาเป็นยังไง นี่ค่ะ สวยงาม เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้สิบก้อนพอดีนะคะ อ่า อย่าเพิ่งปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกกันก่อนเนาะว่าต่อจากนี้จะต้องทำยังไง นั่นก็คือหลังจากนี้นะคะ เราก็จะวางสบู่ทิ้งไว้นะคะ อาจจะตั้งวางบนเชลฟ์ก็ได้บนชั้นก็ได้นะคะ วางทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ สบู่มันก็จะแข็งตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งตากนานๆเนี่ยนะคะ ยิ่งปล่อยทิ้งไว้เนี่ยนะคะ สบู่ของเราเนี่ยก็จะแข็งตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะใช้ตอนเนี้ยก็คือใช้ได้นะคะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าใช้ตอนเนี้ยมันอาจจะละลายง่าย แล้วก็ก้อนอาจจะแบบไม่แข็งมากเนาะ เพราะว่า อ่า ตอนเนี้ยน้ำในสบู่เนี่ยค่ะ มันยังไม่ระเหยออกไปนะคะ ถ้าผ่านไปนานๆ หรือว่ายิ่งเราวางทิ้งไว้ตากทิ้งไว้อย่างเงี้ย น้ำในตัวสบู่เนี่ยนะคะ ในก้อนสบู่เนี่ยก็จะระเหยออกไป จึงทำให้สบู่เนี่ยเซ็ตตัวแล้วก็แข็งตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้นิวและบ้านสบู่ช่อผกาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย